หลังจากที่จะอายุ 20 กว่าจนถึงวัย 60 นี่ไม่ได้ตามความฝันของตัวเองเลย
ไม่ได้ตามเลย
ใช้ชีวิตเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน
จะเลิกอาชีพหมอตั้งหลายครั้งนะ
ฮะ
เพื่อจะไปทำสิ่งที่อยากทำแต่ว่ามันเลิกไม่ลงเพราะไอ้การเรียนผ่าตัดหัวใจมันเรียนมาก
ครับ
โดนโขกโดนสับมาแยะ กว่าผมจะจบมาผ่าหัวใจคนได้ผมอายุ40แล้วคุณดูคิดดูผมเข้าโรงเรียน
ลองคิดภาพเราเรียนตั้งแต่ประถมมัธยม
จนอายุ 40
จนอายุ 40อะยังเรียนอยู่เลยอะ
แล้วพอได้ทำงานไปแค่10 กว่าปีจะเลิกเนี่ยมันแหมมันเลิกไม่ลงเพราะมันเรียนมาแยะเหลือเกิน
ลงทุนไปเยอะ
ก็เลยปักหมุด ตอนแรกปักหมุดที่อายุ50 50ก็เลื่อนหมุดมาเรื่อย มาถึง60นี่มันเป็นคล้ายๆเป็นมาตรฐานสากลใช่ไหมเกษียณคราวนี้หมุดนี่ก็ปึกละไม่เลื่อนอีกละ60นี่ต้องเกษียณแน่
ครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่เป็นความฝันของคุณหมอเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องดีสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณหลายคนเกษียณแล้วเป็นความทุกข์ว่าต่อไปจะทำอะไรต่อไปจะไม่มีอะไรทำต่อไปจะจิตใจแย่ลงร่างกายแย่ลงแต่คุณหมอบอกว่าไม่ใช่
การเกษียณนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมองย้อนไปในอดีตว่าชีวิตเราในวัยเด็กๆเราใฝ่ฝันอยากจะทำอะไรเหลือเกินแล้วก็กลับไปทำมันแค่นั้นแหละ มันก็
คุณหมอจะไปทำอะไรครับ ทหารคงไม่ใช่แล้วล่ะ60ยังไงดีฮะ
ผมไปเดินเล่นที่ค่ายทหารหน้าโรงพยาบาลนะ เล็กทหารน้อยเห็นผมตะเบะนึกว่าผมเป็นนายพล
<laughs>
<laughs> แสดงว่าหุ่นให้นะ
ภูมิฐาน ฮะ
ผมจะไปทำเลยอันที่หนึ่งก็ผมก็ต้องไปปลูกผัก ทำไร่
ครับ
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนทำวิจัยเกี่ยวกับพืชผักในแนวเกษตรอินทรีย์
อย่างมีความสุข ฮะ ฮะฮะ
ความจริงผมทำมาแล้วบ้างแหละเสียเงินไปภรรยาก็บ่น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 เพราะมีแต่เสียเงิน
ฮะ
แต่คราวนี้ภรรยาจะไม่บ่นเพราะผมไปทำเองไม่ต้องใช้เงิน
ฮะ
อันที่สองผมก็จะเขียนรูป
เออ
เขียนรูปสีน้ำมันบนผ้าใบ oil on canvas สองมือ
ฮะ อ๋อถนัดทั้งซ้ายทั้งขวา
นี่คือความฝันพูดถึงเกษียณนะคุณดู
ฮะ
ตัวเลขเร็วๆนี้ผมจำไม่ได้เรามาจากไหนเขาเรียกอายุค่าเฉลี่ยของคนไทยที่มีอายุ50ปีณปัจจุบัน
ครับ
นับเฉพาะคนที่มาถึง50ปีแล้วนะ
ครับ
คุณดูถึงอย่างโทษ <laughs> โอเคณจุดที่อายุ50เนี่ยผู้หญิงจะอยู่ไปอีก84ปี
ยังครับ หลัง50ผู้หญิงจะอยู่ไปจนถึง84เป็นค่าเฉลี่ยว่าเสียชีวิตที่84
ผู้ชายจะอยู่ไปจนถึงอายุ80เพราะฉะนั้นหลังเกษียณมีเวลาตั้ง 20-25 ปีโดยประมาณ
ถ้าเอาตามค่าเฉลี่ย
ยาวมากนะเป็นเวลา
ทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ถ้าช่วงนี้เป็นเวลาที่ไม่มีคุณภาพเป็นโรคเรื้อรังสะงอกสะแงก
อ๋อ
20 กว่าปีคิดดูสิมันจะ
จะใช้ชีวิต20กว่าปีที่เหลืออยู่บนเตียงต่อสายไว้หรือจะอยู่แบบได้ขุดดินได้ วาดรูป
บางทีไม่ได้อยู่บนเตียงนะแต่เดี้ยงโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
ฮะ
คนไข้ผมมีอยู่คนหนึ่ง เลี้ยงหลานใช่ไหม
ฮะ
ไปมาวันหนึ่งพบว่าแขนอีกข้างที่ไม่ได้อุ้มหลานเนี่ยใช้ไม่ได้ละยกไม่ขึ้น คนไข้ผมอีกคนหนึ่งตอนแรกก็ขับรถได้นะตอนหลังขับรถไม่ได้ถามมาทำไม บอกว่าจ่ายค่าทางด่วนไม่ถึง
อ๋อมือมันยกไม่ถึง
<laughs> ยกไม่ขึ้น
โอ้
ความที่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอันนี้คือเป็นชีวิตที่ไม่มีคุณภาพ
อ่าฮะ
อันนี้ยังไม่เป็นโรคนะ
ฮะ
ถ้าเป็นโรคเรื้อรังแล้วเลิกพูดเลย
หนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้แล้วตั้ง20ปี20กว่าปีใช่ไหมเพราะฉะนั้น
จะใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรก็ต้องเตรียมการตั้งแต่บัดนี้
ใช่
สุดท้ายครับคุณหมอจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมครับในฐานะเนี่ยฮะเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวแล้วก็ได้ลองปฏิบัติกับตัวเองและได้ประโยชน์กับท่านผู้ชม ฮะ
คือคนไทยเราทุกวันเนี่ย ที่เราเห็นเดินถนนเป็นคนละพันกับคนไทยสมัยก่อนนะคนละพันกับรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะฮะ
ก็ทำไมฮะก็พันเดียวกันนี่แหละ
พันเด็กแต่ว่าถ้าเราดูองค์ประกอบของสารเคมีในเลือดเป็นคนละชุด
เหรอ
อย่างคอเลสเตอรอลเนี่ยสมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์โรคคอเลสเตอรอลสูงไม่มี มีอยู่คนหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคนเดียวนะต้องเรียกมาดูทั้งโรงเรียนมาดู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 เนี่ย
เพิ่งเจอหนึ่งคนเร็วรีบมาดูเร็ว
คอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลสูง
ต่อไปจนจบอาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว มาดูไว้ซะ
อันนั้นคือสมัยก่อน
เพราะ
ทั้งโรงพยาบาลเจอคนเดียว
พันธุ์ไทยสมัยโน้นไม่รู้จักคอเลสเตอรอลสูง
พอสมัยนี้แหละครับ
สมัยนี้ถ้าเราไปหยิบคนเป็นผู้ใหญ่ที่เดินถนนเนี่ยมา100 คนเนี่ยเกิน50 คนจะเป็นคอเลสเตอรอลสูงถึงระดับต้องใช้ยา
เอาง่ายๆน้องๆอยู่ในนี้
ใช่คือ
ครึ่งหนึ่งมีโอกาสจะไปสู่การใช้ยา
ใช่ครับคือผมทำวิจัยที่โรงพยาบาลคนดีๆนะ
อ๋อผมรู้แล้วอย่าไปชี้น้องๆในนี้ทีมงานเจาะใจครับมีโอกาสสูงมาก
มา
สูงมากคุณหมอผมบังคับให้มานั่งดูอยู่
คือ คนดีๆเนี่ยครับท่านผู้ชมมาตรวจสุขภาพประจำปีนะ
ครับ
คนที่อายุเกิน40แล้วนะฮะ 3,000 กว่าคนเราเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ดูเนี่ย เกินครึ่งไขมันในเลือดสูงถึงระดับต้องใช้ยา
โอ้โห
1 ใน 3เป็นความดันเลือดสูง
จากสมัยก่อนนานๆเจอคนเดี๋ยวนี้ครึ่งหนึ่ง
เกินครึ่งอีก1 ใน 3ใกล้จะเป็นเบาหวานคือแล้วก็ ดัชนีมวลกายเฉลี่ยเนี่ยเกิน สูงผิดปกติ
ครับ
ปัจจัยเสี่ยงด้านหน้ามาแบบนี้อนาคต ชัวร์
ขึ้นเขียง
เขียวแน่นอน คือชีวิตต้องสงอกสงแงกเป็นโรคเรื้อรัง
ครับ
แล้วชีวิตในวัยเกษียณตั้ง20กว่าปีเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันมีทางออกนะท่านผู้ชมนะถ้าเราจะเตรียมตัวนะฮะก็การปฏิวัติ
เข้าออกโรงพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาล
พฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังเนี่ยแหละครับ1การออกกำลังกายให้ได้ระดับมาตรฐาน2ปรับโภชนาการให้แคลอรี่ต่ำผักผลไม้เยอะๆนะฮะแล้วก็3พักผ่อนให้พอและจัดการความเครียดให้ดีนะฮะ อันนี้พิสูจน์ได้จากงานวิจัยทางการแพทย์ คือเป็นสัจธรรมไปแล้วนะฮะว่า สามารถทำให้โรคเรื้อรังเนี่ยถอยกลับได้
ผมจะแถมให้อีกอันหนึ่งครับถ้าคุณทำวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะดูดีด้วยคน60อายุแล้วดูดีอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณคุณหมอครับวันนี้ผมเอาเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมทั้งวิธีคิดที่เราได้จากคุณหมอทั้งวิธีการดูแลร่างกายตัวเองเหมือนที่บอกไว้ครับเราจะไปรอให้หมอทำให้เราดี ก็ผมป่วยแล้วหมอมีหน้าที่ทำให้ผมดีแล้วเราก็ไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรือเราจะทำอะไรโดยจะได้ไม่ต้องเจอหมอ
ผมแทรกตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมฮะไอ้ที่ว่าไม่สบายแล้วไปโรงหมอหมอว่าอะไรก็จะทำตามเนี่ยมีงานวิจัยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ทำในยุโรปใช้คน 17,000 นะตามดู12 ปีนะฮะ
17,000 คนตามดู12 ปี
เป็นคนไข้ดีๆทั้งนั้นเลยว่านอนสอนง่ายหมอ
หมอสั่งกินยาผมก็กินยาแต่ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แล้วตามไป12 ปีปรากฏว่ามีแต่แย่กับแย่นะ มีแต่แย่กับแย่ดัชนีสุขภาพต่างๆแย่ลงหมดทุก4 ปีเขาเช็คทีนึง แย่ลงหมดเพราะฉะนั้นเส้นทางนั้นไม่ใช่ ต้องปฏิวัติพฤติกรรมสุขภาพถึงจะเอาตัวรอดได้
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนรวมทั้งผมด้วยเราต้องปฏิวัติครับเราจะรออยู่เฉยๆไม่ได้และเส้นทางกินยาไปเรื่อยๆไม่มีดีขึ้นไม่มีกลับมาเหมือนเดิมมีแต่ลงอย่างเดียว
ถูกต้อง
ขอบพระคุณคุณหมอสันมากครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องดีๆที่มาฝากกันในรายการเจาะใจนะครับเพราะว่าเรารักกันครับช่วงหน้ามาพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับอย่าพลาดครับ
สเปนเนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์หนึ่งและตั้งคำถามกับการแข่งขันฟุตบอลว่า
ว่า
ทำไมต้องเหมือนเดิม ถ้ามาย้อนกลับมาถึงการทำงานมันมีอย่างนี้เยอะมากเลยครับ เคยได้ยินชื่อคุณชาติเกาะจิตติใช่ไหมครับ เขาเคยตั้งคำถามในชีวิตว่าทำไมมนุษย์เราต้องเดินไปข้างหน้าทำไมเราไม่เดินถอยหลัง
อืม
ก่อนจะไปชมเรื่องราวกันต่อในช่วงหน้ามาร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ ปัจจุบันนายแพทย์สันใจยอดศิลป์หันมาศึกษาเรื่องการปฏิวัติวิถีชีวิตจนกลายมาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาใด ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของรายการในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ผู้โชคดีจะได้รับ gift set จากแลคตาซอยมูลค่า 2,000 บาท ช่วงนี้ไปพบกับเจาะใจปลูกป่ารักษาแหล่งน้ำกับอินทัศน์กันก่อนครับ
เจาะใจ ปลูกป่ารักษาแหล่งน้ำกับอินทัช
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังปลูกป่าชายเลนอยู่บริเวณแหลมแม่นกแก้วจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของสถานที่แห่งนี้ กับโครงการปลูกป่ารักษาแหล่งน้ำกับอินทัชครับ
อินทัชได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและน้ำมาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการปลูกป่ารักษาแหล่งน้ำในพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีเยาวชนประชาชนเป็นพลังสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรม โดยเป้าหมายในวันนี้ก็คือการปลูกป่าชายเลนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจำนวนถึง 25,000 ต้นเลยล่ะครับ
การเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าจะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะตามไปพบกับโรงเพาะพันธุ์ปูม้าของสถานที่แห่งนี้กัน ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับ เนื่องจากว่ามีการร้องเรียนจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ว่าปัจจุบันประชาชนฝ่าฝืนกฎจราจรกันมากขึ้น และส่วนใหญ่ก็มักจะอ้างว่าเป็นเพราะว่าป้ายห้ามต่างๆบนท้องถนนนั้นมีขนาดที่เล็กเกินไป และบางจุดก็ตั้งอยู่ในจุดที่เป็นมุมอับสังเกตได้ยาก ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานไปยังกทม.เพื่อหาวิธีเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน จนมีการออกมาตรการออกมาแก้ไขครับ โดยการให้สร้างป้ายขนาดใหญ่ขึ้นมาตั้งคู่กับป้ายเดิม ซึ่งข้อความในป้ายใหม่นั้นจะบ่งบอกชัดเจนครับ ว่ามีป้ายอยู่ตรงนี้
ก็ต้องขอชมนะคะว่าเขาแก้ปัญหาได้ถูกจุดจริงๆอะค่ะ เห็นป้ายได้ง่ายขึ้นจริงๆค่ะ
ดีครับ มีป้ายที่บอกว่าป้ายอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่ามีป้ายที่มองไม่ค่อยเห็นป้ายเนี่ย เราจะได้เห็นป้ายได้ง่ายขึ้นครับ
และล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ยังได้ขยายผลออก โดยการทำป้ายบ่งบอกว่าตรงไหนไม่มีป้ายบ้าง พบกับข่าวเจาะยางได้ใหม่เมื่อเจาะใจต้องการ สวัสดีครับ
ว่าหัวใจยังเต้น